ตอนแรกอ่ะเราว่าจะเปิดคลิปเนี้ยด้วยประวัติความศรัทธา ความเชื่อของเส้นทางนี้ แต่เรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน สวัสดีนี่ช่อง Away from Home นี่คือเส้นทางสั้นๆ แค่ สี่ กิโลเมตร ที่เราว่ายากที่สุด
ไม่ไกลแต่ชัน ชันนรกเลยล่ะ
ไต่เชือกเยอะที่สุด กลัวตายที่สุดเท่าที่เคยไปมา และเราคิดว่าไม่ควรเรียกเส้นทางนี้ว่าเดินป่า เพราะมันเป็นการไปไต่หน้าผาซะมากกว่า
หาเงี่ยน อันตรายอย่างเหี้ย
และที่นี่คือเลอกวาเดาะ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก โอเค หลังจากที่เรานั่งรถตู้จากกรุงเทพมา เจ็ดแปด ชั่วโมงอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะ ซึ่งที่เนี่ยเป็นจุดที่เราต้องเปลี่ยนรถเป็นรถกระบะ เพื่อไปที่จุดเริ่มเดิน ต้องบอกก่อนว่าทริปนี้ของเราอ่ะ มันก็เป็นทริปปุบปับทัวร์ คือเรามีวันว่างสองวัน แล้วก็รวบรวมเพื่อนได้สองคน นั่งถ่าย Facebook ในกลุ่มหาทริปเดินป่า จนมาลงเอยที่เลอกวาเดาะนี่แหละ เนี่ยพี่อั๋นไปกับเรามาหลายทริปแล้ว ทั้งปีนฟูจิ ฮัปโปะวัน ภูสอยดาว ส่วนเนี่ยไอ้ฝน เป็นเพื่อนเรามาตั้งแต่เรียนปีหนึ่ง นอนหอเดียวกันรู้จักกันมาเป็นสิบปี เพราะฉะนั้นน่ะเตือนไว้ก่อนเลยคลิปเนี้ยคำหยาบลั่นแน่นอน ทุกคนคุยกับเพื่อนสนิทยังไงเราก็คุยกับไอ้ฝนแบบนั้นแหละ มันก็เป็นปกตินะที่จะต้องผ่านทั้งทางฝุ่นทางดิน
ดีจ้า บ๊ายบาย
หนึ่งชั่วโมงเต็มๆอ่ะกว่าเราจะมาถึงวัดป่าเกล็กคีที่เป็นจุดเริ่มเดิน
แผ่นรองนอนให้ผมก็ได้
เรานอนสองแล้วใครเช่าเต็นท์อีก
ก่อนเดินก็ค่อนข้างวุ่นวายหน่อยกับการเตรียมตัวแล้วก็จัดของให้ลูกหาบ
มีช้อนให้ไหมเนี่ย
มี
โอเค
มากับเพจนำเที่ยวก็ดีเหมือนกันนะ นอกจากของส่วนตัวแล้วว่าไม่ต้องเตรียมอะไรเลย จ่ายตังค์อย่างเดียว จบ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายค่อยบอกแล้วกันนะว่าเรามากับเพจไหน อ่ะ จากปากทางวัดอ่ะ เราก็ต้องเดินไปที่จุดเริ่มเดินอีกนิดนึงนะ
ตอนนี้ เหรอ เก้าโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งก็ถึงแล้ว หยอกหยอก
แล้วมันก็เป็นธรรมเนียมอ่ะ ก่อนเริ่มเดินต้องมีหนึ่งรูป ขอเวลาจัดระเบียบแป๊บ โอเค ได้เริ่มเดินกันจริงๆสักที
มึงทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ
เหมือนคันคันแบบนิดหน่อยก็เลยเออเอามือปัดหน้า
ขอให้พระทำโทษแม่งอย่างหนัก คือเส้นทางที่เราเดินอยู่เนี่ยมันเป็นเส้นทางเดียวกับที่ชาวปกาเกยอในอดีตเดินเท้าขึ้นไปสร้างเจดีย์เลอกวาเดาะที่ยอดเขานะที่เนี่ยก็เลยได้ฉายาว่าขุนเขาแห่งศรัทธาจากแรงกายแรงใจของชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละแต่เราค้นข้อมูลยังไงก็ไม่เจอนะว่าเจดีย์เนี้ยถูกสร้างในพศไหนใครรู้ว่าฝากคอมเมนต์บอกกันบ้างละกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินตามรอยชาวบ้านในอดีตไปพิสูจน์กันดีกว่าว่าเส้นทางเนี้ยจะสมฉายาหรือเปล่า
โอ้โห ใช้ได้
ใครมาแล้วเดินมาถึงบันไดเนี้ยรู้ไว้เลยนะความบันเทิงเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ป๋าโก้ พัดลมแล้วเหรอแบบ
ด้วยความที่ช่วงที่เรามามันกำลังจะเข้าหน้าร้อนก่อนจะปิดป่าอยู่แล้วแหละอากาศมันค่อนข้างปิดอ่ะไม่มีลมมันก็เลยจะอบอ้าวอยู่สักหน่อย
เกลียดบันไดจังโว้ย ทำไมมึงเดินเร็วจังวะ
เหมือนเดินสวนหลังบ้าน
อ๋อครับ อยากถีบเพื่อนจังเลยครับ
เราไปช่วยลูกหาบเขาไหม
ช่วยตัวเองเถอะมึงอ่ะ
แต่เขาแย่งซีนอ่ะ คนนี้
เพิ่งเริ่มเดินอ่ะก็บันเทิงกันแบบนี้แหละเดี๋ยวสักพักก็หน้าเป็นหมากันเชื่อดิ
รองเท้าพัง
ต้องเทสก่อนนะจ๊ะ
จะเอาอยู่เหรอวะ ไม่น่าอยู่
แล้วไม่ทันขาดคำอ่ะแม่งเอาเลย
แต่กูว่าพี่สตาฟเขาน่าจะมีวัคซีน
อืม
เอาไปให้ถึงก่อน ข้างนู้นน่ะ
อืมแค่นี้ฉะฉีกข้างหน้า
โอ้โหยัดแม่หนักกว่าข้างนั้นอีก
เออ
มึงนี่นะมาเอารองเท้าเก่ามาเดินนะ
กะว่าทิ้งเลยไงคู่เนี้ย
อืมสมใจไหมล่ะ ทิ้งชีวิตละมึงอ่ะ
มันเหมือนจะเป็นเรื่องตลกอ่ะแต่เอาเข้าจริงอ่ะเรื่องรองเท้านี่มันไม่ตลกเลยนะ
ถึงไปไม่ถึง
อ่ะมึงซ่อมรองเท้ามึงก่อนเลยมันเปิดแล้วน่ะ
อ้าวแล้วหนังยางหายไปไหน
มันก็หลุดไง
พี่ถึงเขาแล้วหรือเปล่า
หลบให้เขาเดินก่อนขึ้นมาก่อน ซ่อมให้ดีๆเลย มึงนี่เป็นเพื่อนหรือภาระนะ
โอ้โห แต่ความจริงกูเตรียมทุกอย่างเลยนะ
แล้วเสือกมาเตรียมรองเท้าเนี่ยนะ
เออ
มึงจะไม่พันข้างนู้นเลยหรือไง
เออว่ะ
แม่งเอ้ย
มาเลย ไม่ต้องเกาะ ตะกี้พูดว่าไม่ต้องเกาะไม่ใช่เหรอ ก้าวยาวอ่ะ
ทุกคนดูเพื่อนเราแต่ละคนนะดีๆทั้งนั้น
เฮ้ย ได้ไหมเนี่ยมึงอ่ะ ไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนเลย ฮึบฮึบ เช็ครองเท้าตัวเองด้วยนะมึงอ่ะ
ทางมันยกระดับความยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เราเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้รองเท้าพันผ้าก๊อตอันนั้นน่ะมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนวะ
ฝนมึงเช็ครองเท้าตัวเองด้วยนะมันเปิดหรือเปล่าอ่ะ ดูรองเท้าตัวเองด้วยว่ามันเปิดหรือเปล่า
ทุกคนเห็นปะผ้าพันรองเท้าแม่งเริ่มพังอีกแล้ว
ทริปนี้ติดพัดลมนะนะ
เรารู้แล้วว่าการเดินป่าต้องการอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่สำคัญ อันไหนไม่สำคัญแล้วก็
ผมผมรู้ว่ามีอันหนึ่งไม่สำคัญ
อะไร
อีนี่ไง
เว้นที่ให้เขาขึ้นด้วย บล็อกทางเขาหมด
มึงเนี่ยตัวบล็อกเลยมึงดูตำแหน่งมึงนั่งดิ
เอ้ย sorry ไม่บล็อกใช่ไหมคะ เห็นไหม คุณน้องบอกไม่บล็อก
น้องก็มีมารยาท
แม่งหนึ่งวันพันเหตุการณ์ของแท้เลย แล้วเดินมาอีกนิดอะเราก็จะเจอชาวบ้านมาออกบูธกันนะ <laughs> นี่แหละที่มาของคำว่าทางดีมีเซเว่น
มีอะไรกินบ้างนะ มีเบียร์ไหมจ๊ะ ไม่มีเหรอ ชิปหายแล้ว
ดูนะคะ ดูและเรียนรู้
แม่งเหมือนเอาเนินมรณะที่ภูสอยดาวมาต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะ
ดูแดดนั่นเด็
มันจะยอดแล้วป่ามันเปิดแล้วเนี่ย รีบๆเก็บแล้วไป เดินเร็ว เดี๋ยวมืด
เฮ้ย แต๊ก
อืม
มันแค่สิบเอ็ดโมงเองนะ
อืม กูรู้
แล้วเราจะรีบไปใหญ่
ก็จะรีบเอารองเท้ามึงไปซ่อมไง แต่ไม่ทันละ หลังจากนี้ขอแค่ไอ้ฝนไม่เดินเตะหินตีนเปิดก็พอใจแล้วแหละ เพราะเอาจริงๆรูทเลอกวาเดาะเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นมามันไม่ง่ายเลยนะ แล้วก็ต้องขอโทษจริงๆอ่ะเราแทบไม่ได้พูดถึงเส้นทางเลย มัวแต่พะวงกับรองเท้าแม่งนี่แหละ
อ่าอ่าอ่าเอาภาพกีฬามันๆนะมึง
แต่ก็ยังดีอ่ะมันไม่ได้ไกลอะไรมาก เดินมาอีกนิดก็ถึงจุดแคมป์ละ
เราถึงแคมป์แล้วเหรอ
ถึงแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ใช่เหรอ
เดินไปอีก อันนี้ห้องน้ำ
อ้าวถึงแล้วง่ายจัง
ปากดี
<laughs> ว่าตรงนี้ดีกว่าไหม ฝนพี่อันอยู่นู่นแล้วกันเนาะ กูอยู่นี่นะ
ก่อนเดินขึ้นยอดก็เป็นช่วงเวลาของการตั้งแคมป์แล้วก็พักผ่อนนะนะใครมาเดินป่าเราอยากแนะนำของอย่างหนึ่งที่หลายคนชอบมองข้ามก็คือเก้าอี้นี่แหละ ยิ่งมีที่พิงหลังด้วยยิ่งดีมันช่วยลดความล้าจากเส้นทางที่เราผ่านมาตะกี้ได้เยอะเลยนะโดยเฉพาะหลังอ่ะ
สมอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เขาหัก
แม่งเอ้ยทริปนี้มันอะไรกันนักหนาวะ
เนี่ยแหละสวรรค์เขารู้ว่าใครจิตใจไม่ดี
ไอ้ฝนกูจะเอาเต็นท์นู้นมึงมานอนเต็นท์นี้
เป็นไปไม่ได้
เต็นท์กับหัวใจอะไรดามยากกว่ากัน
ตอบไม่ได้หัวใจไม่เคยดัง ให้เขามาดังให้ยันเดียว
เยเดอร์
วาสนาพี่
เดี๋ยวเกี่ยวตะขอก่อน
ยังโชคดีนะเรามากับทริปเพราะว่าเราอ่ะไม่มี skill อะไรแบบนี้เลยนะก็ถือว่ารอดตัวไป เต็นท์ก็ซ่อมแซมแค่ซุกหัวนอนได้ก็พอละ แล้วก็มาถึงเวลาที่รอคอยอ่ะเดินไปยอดเขากันเราได้ไกด์ท้องถิ่นมานำทางนะเขาบอกว่าเดินเส้นทางนี้ทุกวันชิวๆ
ไปลูกโก้
ไปต้องไปเลี้ยงไหม
ไปด้วยกันไหมครับ
แล้วที่จุดแคมป์ก็จะมีอีกหนึ่งเซเว่นนะที่เลอกวาเดาะเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำดื่มเลย แล้วก็อย่างที่บอกไปอ่ะทุกอย่างที่เห็นอยู่เนี้ยชาวบ้านแบกวัสดุก่อสร้างเดินเท้าขึ้นมาเส้นทางเดียวกับเรานี่แหละ โอเคแล้วต่อจากเนี้ยจะเข้าสู่โหมดของจริงแล้วนะ
คือเราต้องไปตรงนี้อ้อมไปนู่นขึ้นไต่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 เย็ดเคไกลแล้วน่ะ พาตัวเองมาระเบิดเข่า ฝนมึงได้ปะเนี่ยรองเท้าแตะ
กำลังคิดอยู่
เดี๋ยวโผล่มาทั้ง
ฝุ่นแม่งอย่างเยอะ
มันไม่เกี่ยวกับฝุ่นเกี่ยวกับรองเท้ามึงอะ มันชันมากเลยนะฝนไหวชัวร์นะรองเท้าแตะมึงอะ
มีเชือกใช่ไหมล่ะ
มีเอาไว้รัดคอมึงอะ
ปั่นกันมาทั้ง อี พี แล้วมาโหมดความรู้กันบ้างนะ หนึ่งเลยถึงเราจะขึ้นรถกระบะที่อุทยานแม่เมยอ่ะแต่เลอกวาเดาะไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะมันเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ชาวบ้านอ่ะเปิดเส้นทางขึ้นกันเองเลยมาสู่ข้อที่สองที่นี่จะไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นนะระหว่างเส้นทางทุกคนต้องดูแลตัวเองหรือไม่ก็สตาฟของทริปนั่นแหละ
ไปเลยทีม เย็ดเคใช่ปะเนี่ย
สาม ที่นี่มันไม่ได้ง่ายๆนะเรายืนยันว่าไม่ใช่ใครก็มาได้เราไม่แนะนำให้คนกลัวความสูงหรือเป็นโรคแพนิคมาอย่างน้องตรงนั้นน่ะมีอาการแพนิคกำเริบจนเข่าอ่อนเลยนะ เส้นทางสู่ยอดของเลอกวาเดาะลองดูกันดีๆเราห่างจากความตายกันไม่เกินสองฟุตเองนะ
ฝนถ้ามึงไปด้วย รองเท้าแตะได้มึงจะสร้างตำนานเลย เย็ดเข้ ต้องยังไงวะเนี่ย
สี่ trekking pole หรือไม้เดินป่าไม่ต้องพกมาบอกเลยแม่งภาระล้วนๆ
มึงนี่นะ ก็กูบอกแล้วว่าอย่าเอามา
ของที่จำเป็นจริงๆคือถุงมือ ห้า เราจะเดินขึ้นยอดกันตอนไหนก็ได้เพราะที่นี่ไม่ใช่อุทยานไม่มีใครห้ามแต่เราเลือกที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นมากกว่าจะเดินกันตอนตีสี่ตีห้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ
เชี่ยเขาจะมากันตอนตีสี่จริงเหรอวะ อันตรายมากเลยนะอันเนี้ย
จริง
จริงไม่ได้ไกลนะ ยอดนี่ก็ครึ่งทาง
ไม่ไกลแต่ชัน ชันนรกเลยล่ะ
ลองจินตนาการว่าทางที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันมืดสนิทมีแค่ไฟจากเฮดไลท์อ่ะมันจะนรกขนาดไหน
สบายๆนะคะ
อ่ะไปนำไป สบายมากก็นำไป อีก นิด นิดไหมวะ
มาถึงตรงนี้เราว่าสุดยอดจริงๆนะที่ชาวบ้านนะขึ้นไปสร้างเจดีย์บนยอดเขาได้ จากปากทางวัดจนมาถึงพระพุทธรูปตะเกียเราว่ามันก็ยังพอมีความเป็นไปได้อะ
เชี่ยการปีนแบบไม่มีกล้องแม่งง่ายกว่าจริงๆด้วยว่ะ
แต่เส้นทางนี้อ่ะที่ต้องแบกอิฐหินปูนทรายไปสร้างเจดีย์บนยอดอ่ะมันโคตรบ้าคลั่งเลยนะขนาดเราเดินตัวเปล่าๆอ่ะยังแทบเอาตัวไม่รอดเลยมันก็สมฉายาขุนเขาแห่งศรัทธาจริงๆนั่นแหละ แล้วถ้าพูดถึงความศรัทธามันก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เราท้าให้ทุกคนน่ะไปย้อนดูคลิปตั้งแต่ต้นอีกรอบนะ ตั้งแต่เราก้าวเท้าเข้ามาตรงทางเข้าวัดเรายังไม่เห็นขยะตามทางสักชิ้นหนึ่งต้องอย่าลืมนะว่าที่เนี่ยไม่ใช่ทั้งอุทยานไม่มีการเก็บค่ามัดจำขยะ แต่ก็อย่างว่าสถานที่มันคงช่วยคัดคนแล้วระดับหนึ่งเราไม่รู้ว่าวันอื่นๆเป็นยังไง แต่วันที่เรามาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมทุกๆคนดูมีจิตสาธารณะที่ดีแล้วเราก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ทุกๆป่าเลยนะ
คืนนี้ กูจะแดกชาบูให้หมดเกลี้ยงเลย ตรงเนี้ยตะเกียบที่ผ่านมาเนี่ยยากสุดในชีวิตกูที่กูเคยเดินละ จริงๆยากสิ
มันก็ยากอยู่นะ คือสภาพดินอย่างเงี้ยแม่งมันมันไม่ดีอ่ะ มันอันตรายดินอย่างเงี้ย
มันเหยียบแล้วมันแพทนะ
หมดละ
นี่
เก่งมาก
สุดตีนนะ
เท้าแตะไปได้
เพื่อนผมแม่งจะสร้างตำนานว่ะ รองเท้าแตะขึ้นยอดเลอกวาเดาะ
ดาว พักไหม
นิดนึงพี่ ความสุดตีน
นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่เราเซอร์ไพรส์ในทริปนี้นะไม่อยากจะพูดอะไรมากอ่ะเอาเป็นว่ากูไม่เสียใจเลยจริงๆที่ชวนมึงมาด้วย
รองเท้าแตะนะฮะ
แล้วถึงเราจะบ่นว่ายากอ่ะแต่มันก็เป็นวิบากกรรมที่เรายินดีรับไว้ ยิ่งยากยิ่งสะใจยิ่งอยากเอาชนะ แต่ยังก่อน ตอนนี้ยังเร็วไปที่จะซาบซึ้งอะไร
เฮียยังไม่ถึง กูละท้อใจ
เส้นเลอกวาเดาะเนี่ยต่างคนก็ต่างเป้าหมายนะเราก็มาตามภาษาคนบ้าที่ชอบความท้าทายแต่บางคนน่ะก็มาด้วยความศรัทธา และความหวัง
ขอหวยสักสองใบอย่างเงี้ยเต็งๆลงไปเจอเลย
สองใบระบุรางวัลด้วยเด้อ <laughs> ได้ได้เลขท้ายสองตัว
ตัวไม่เอานะ
เลขท้ายสองตัวนี่ไม่มาละผม
<laughs>
มึงนี่นะรองเท้าแตะก็ยังเสือกมา
แล้วไอ้ทริปหนึ่งวันพันเหตุการณ์บ้าๆบอๆเนี่ยก็เดินทางมาจนถึงบทสรุปแล้วนะไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่อะรู้สึกได้ไหมแต่เราว่ามันมีการท่องเที่ยวไม่กี่แบบหรอกนะที่ให้ความรู้สึกอิ่มเอมแบบนี้ได้
ตีเองมันก็ตกใจเองด้วย คนเพี้ยน
เล่นเอง
ไหนๆก็ขึ้นมาถึงนี่แล้วอะถ้าจะต้องขออะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าขอให้พวกเราทุกคนน่ะได้มาเที่ยวด้วยกันบ่อยๆแล้วกัน
มาครับมา
ครับ
เข้าได้ไหม
เข้าได้จ้า
มามาเชิญมา
ฮึบ
อย่างที่บอกอะเรามากับเพจนำเที่ยวนะกินดีอยู่ดีไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วก็มีกิจกรรมเสี่ยงโชคร่วมกันเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเห็นภาพหรอกเดี๋ยวดราม่า แล้วเพจที่เรามาด้วยอ่ะก็คือหนีไปทริปนะใครหาเพจนำเที่ยวอยู่ถ้าเจอเพจเนี้ยก็สบายใจได้เลย
โอ้ยถ้าเป็นงูนะตอนนี้ออกที่ไปแล้วส่งโรงพยาบาล อ่า ที่เรามาเป็นลูกผสม
อยากอาบน้ำมากเลย
เขาหล่อหล่อไหม
สุดหล่อ
เออหล่อไหมหล่อไหม
สุดหล่อลูก
แล้วก็ถึงเวลาต้องบอกลากันแล้วนี่แหละบันทึกการเดินทางขึ้นยอดเลอกวาเดาะของเรารวมๆมันก็เป็นทริปที่สนุกสนานครั้งหนึ่งนะแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆคนเลยหวังว่าวันหนึ่งอ่ะคงจะได้เดินทางร่วมกันอีกครั้งนะ ก่อนจบเราจะบอกว่าร้านค้าข้างล่างมีเบียร์ขายใครเป็นคนคอแห้งเตรียมการกันให้ดีบาย